พี่เอกนะอาจจะฉลาดแหลกๆหน่อย หลังนู้นเลย ปล่อยเขาเปิดประตูนี้ไม่ได้ เราจะเปิด เราจะเอาประตูนี้ก่อน ไล่ยูริยาวเลย แฟดมา ไปไหนเอายาว
โดนคีย์บอร์ดไปซะบ้างจะว่ายังไง
มองเลยมองเลยโดดไหม อะไรจะไปไหน เรียบร้อยหนึ่ง แฟน โดดต่อไม่ได้นะจ๊ะ ถูไปแล้วถูไปแล้ว วิ่งต่อไม่ได้สิ เฮ้ยไม่โดน โดน มาดิมุดดิ แล้วจะวิ่งยาวไปถึงไหนอะ20 วิเหรอ โดดต่อก็โดดตาม มุดดี ไปโผล่ฝั่งนู้นหมดเลย ฝั่งนู้นไม่มีใคร ไปไหนอะ อยู่นิ่งๆทำไมหรอ มีคนเก็บดวงวิญญาณแล้วจะไปชุบข้างล่างมั้ง ไปชุบข้างล่าง โดน
น้ำหนักมันเข้าไป
โดนคู่ไปเลย โดนคู่ไปเลย ไปไหนไปไหน วิ่งยาว หลบซ้ายเฮ้ย เฮ้ยไม่โดน โดน หายตัวหนึ่ง โน่น ร้อย มุดไม่ได้สิ วิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ยิ่งวิ่งเหมือนยิ่งดูด ดูดแล้ววิ่งไปดูดแล้ววิ่งไป ไปวิ่งไป วิ่งเร็วขนาดไหนกันเชียว จะเร็วขนาดไหนกันเชียว ปิดประตู 3 2 1 วิ่งยาว ไปไหน มอง มองยับยับ มองยับยับ
อัดน้ำหนักมันเข้าไป
อะไร
ยังไง
เชี่ยทันซะที่ไหนแล้วมา
เสริมแรงหน่อยโว้ย
ไม่ อะไรชี้หน้าอะไรชี้หน้าอะไรชี้หน้าหาเรื่องเหรอนี่ไง เรียบร้อย ไวไปไหม น่าจะไวเกิน <laughs> ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย